ทนายตั้มเผยแนวโน้มชนะคดี หลังจินและหนิงเข้าแจ้งความกลับแซน ทนายษิทรา เบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มเดินทางมาที่สน.ปทุมวัน พร้อมกับหนิง ปณิตาและสามีจินธรรมวัฒนะ เข้าแจ้งความดำเนินคดีกับแซนวิศาพัชในข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา ซึ่งก่อนหน้านี้เมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคม แซนได้เข้าแจ้งความเอาผิดจินสามีของหนิง ข้อหาหมิ่นประมาทเพื่อการโฆษณาเช่นกัน ก่อนที่ทางด้านทนายตั้มจะได้รับแต่งตั้งให้เป็นทนายเพื่อต่อสู้คดี และล่าสุดในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมได้เดินทางมาแจ้งความกลับแซน โดยมาถึงประมาณเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาที ซึ่งทนายตั้มได้เปิดใจว่ามาแจ้งความแซน เรื่องของการหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา หลังเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคม ได้มาแจ้งความคุณจิน และได้มีการแถลงข่าว ในลักษณะที่เป็นการหมิ่นประมาทคุณหนิง ในคำพูดที่บอกว่าคุณหนิงมีเรื่องให้ว่ามากกว่าตั้งเยอะ คำพูดนี้พูดออกมาได้ยังไง คุณหนิงมีอะไรให้ต้องว่าจริงๆต้องดูแลตัวเองมากกว่า จึงต้องมาดำเนินคดี โดยมีหลักฐานเป็นคลิปและถอดเทปคำให้สัมภาษณ์ และมีพยานเข้ามาเพิ่มเติม เมื่อถามว่าการแจ้งความคุณจิน เพื่อจะเอาเงิน เจ็ดถึงแปด หลัก เพื่อความสะใจเป็นผลไหม ด้านทนายตั้มเผยว่าจริงๆแล้วการที่จะดำเนินคดีใคร เราต้องทำตามกฎหมาย ไม่ใช่ทำเพื่อความสะใจ การที่แซนจะดำเนินคดีคุณจิน เพื่อความสะใจ ผมว่ามันไม่ถูกต้อง และในส่วนของคุณจิน ก็มีแนวทางการต่อสู้คดีอยู่แล้ว ก็ดูแล้วว่าถ้อยคำที่คอมเมนต์กัน มันไม่ใช่การหมิ่นประมาท แต่อาจจะเป็นการดูหมิ่นซึ่งหน้าอะไรแบบนี้ ก็จะสู้คดีในส่วนนี้ และที่เขามาให้สัมภาษณ์ในทำนองที่ว่าคุณหนิงเราก็ดำเนินคดีได้เหมือนกันเมื่อถามว่าแนวโน้มในการชนะครั้งนี้ ทนายตั้มเผยว่ามั่นใจตั้งแต่คุณจินและคุณหนิงมาปรึกษาแล้ว เมื่อถามว่าที่หนิงที่โพสต์ภาพเจตนาคืออะไร ด้านหนิงชี้แจงว่าหนิงก็เขียนไปตามที่รู้สึก ซึ่งเชื่อว่าทุกคนอ่านทุกคนเข้าใจ และในส่วนของหนิงก็คิดว่าชัดเจน หนิงทำงานกับพี่ๆสื่อ ดาราก็อยู่กับโลกโซเชียล หนิงเรียนรู้กับการที่ใช้โลกโซเชียล ก็ไม่ทำอะไรด้วยความสะใจ ก็คิดทุกอย่างอย่างมีเหตุผล เมื่อถามว่าคุณหนิงรู้สึกยังไงที่แซนเข้าแจ้งความสามี ด้านหนิงเผยว่าเขาก็มีสิทธิ์ที่จะทำ ทุกคนในประเทศไทยมีสิทธิ์ที่จะทำตามสิทธิ์ของตัวเอง ก็ไม่ได้รู้สึกอะไร เมื่อถามด้านจินว่าอีกฝ่ายบอกว่าถ้าจินเอ่ยคำขอโทษเขาจะยอม ด้านจินได้เผยว่าไม่ขอโทษ มีอะไรคุยกับทนายผม เพราะแต่งตั้งไปแล้ว ส่วนค่าเสียหาย หนิงเผยว่าเรื่องเงินไม่ใช่เรื่องสำคัญเอาตามความเหมาะสมดีกว่า เดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่ว่ายังไง ก็เอาตามความเหมาะสมที่ควรจะเป็น ด้านทนายตั้มเผยต่ออีกว่า ทางนี้คงไม่ได้เรียก เจ็ดถึงแปด หลักเพื่อความสะใจนะครับ เอาตามควรจะเป็นได้เท่าไรก็เอาเท่านั้น มันเลอะเทอะครับ เมื่อถามว่าถ้าอีกฝั่งอยากเจรจา ยอมความจะยอมไหม ด้านทนายตั้มเผยว่าก็ต้องปรึกษาและคุยกันอีกทีนึงว่าคุณหนิงจะให้อภัยหรือเปล่า ด้านหนิงเผยว่าหนิงไม่ได้ติดใจอะไร แต่สุดท้ายมันก็อยู่ในอนาคตข้างหน้า ซึ่งเราไม่สามารถมาตอบได้ว่าเรื่องราวมันจะเกิดยังไง ก็ทำสิ่งที่มันเกิดขึ้นให้ดีที่สุด อย่างที่บอกทุกคนต้องได้รับความยุติธรรม หนิงก็ต้องได้รับความยุติธรรม ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม